เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ไปเที่ยวสุราษฎร์กันไหมล่ะสู้
สำหรับการเดินทางนะคะ เราเดินทางโดยรถบัสจากหาดใหญ่ไปสุราษฎร์ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง โดยรถบัสจะแวะพักให้เราเข้าห้องน้ำที่อำเภอทุ่งสงเพียงครั้งเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนุ่ยชื่อล่าค่ะ
หนุ่ยเชียวอิงค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาที่จังหวัด
สุราษฎร์ค่ะ
เราจะไปดูกันนะคะ วันนี้เราพาไปเที่ยวตลาด
ตลาดศาลเจ้าของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
เราไปแลกกันนะคะว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง ค่ะเล็กเดียวนะคะที่เราเดินผ่านมานะคะที่ได้พบกับ รูปตลาดนะคะ คือตลาดอะไรนะคะเราไปเดินมา
ตลาดศาลเจ้าค่ะ
ตลาดศาลเจ้านะคะ ที่เราได้มาคือขนมนมกล้วยนุ่มตาล ของโบราณกับของโบราณ5อย่างนะคะ แล้วก็
ก็ นี่นมดอกโดนค่ะเคยกินไหมคะเคยกินไหม
แต่ละซึ่งแต่ละเทนะคะ มีรสชาติต่างกันนะคะ เรียกเหมือนกันแต่ว่ารสชาติอาจจะต่างกันมั่งเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละคนไปค่ะ
ค่ะมันค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะพาไปพบกับ ศาลเจ้าฮกเกี้ยนไหมวะ
ค่ะฮกเกี้ยนค่ะ
ฮกเกี้ยนค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปค่ะ
และนี่นะคะคือศาลเจ้าฮกเกี้ยนที่เราเล้งถึงกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพวกเรามาค่ำเกินไปค่ะ ก็เลยประตู
ปิดแล้วค่ะ
ปิดซะแล้วค่ะ ก็เลยได้แค่ชมแค่หน้าศาลเจ้านะคะ แต่ว่าเราจะพาไปชมศาลหลักเมืองใหม่
ไม่มันค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่กันต่อไปนะคะ
ศาลหลักเมืองค่ะ ไปเลยค่ะ
ศาลเจ้าฮกเกี้ยน ตั้งอยู่ที่ถนนต้นโพ ตำบลตลาด อำเภอเมือง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะและเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมศาลเจ้าฮกเกี้ยนสุราษฎร์ธานี เป็นตำหนักอ๋องฮกเกี้ยนนั่นเอง ถัดจากตำหนักอ๋องฮกเกี้ยน จะเจอกับศาลเจ้าไหหลำบ้านดอน โดยภายในศาลเจ้าแห่งนี้จะมีเจ้าแม่ทับทิมหรือหมาโจ้เนี่ยเนียเป็นองค์ประธาน ประขวาจะมีรูปบูชากวางตี้หรือเทพเจ้ากวนอู ประซ้ายจะมีเทพเจ้า108ที่ชาวไหหลำให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง โดยศาลเจ้าไหหลำแห่งนี้ยังเป็นจุดศูนย์กลางของวิถีชีวิตชาวไหหลำในสุราษฎร์ธานีอีกด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะสำหรับศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จะเปิดทำการเวลา
7 นาฬิกาค่ะ
7 นาฬิกาค่ะ
ปิดเวลา 1 ทุ่มนะคะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะไปชมด้านในกันค่ะ
ศาลหลักเมือง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองสุราษฎร์ ตั้งอยู่บนถนนดอน บริเวณริมแม่น้ำตาปี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสถาปัตยกรรมศรีวิชัยที่เก่าแก่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์แห่งอาณาจักรศรีวิชัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน โดยการออกแบบและก่อสร้างโดยคณะช่างจากกรมศิลปากร ตามสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัย เน้นรูปลักษณ์ที่เป็นสถาปัตยกรรมท้องถิ่นเดิม ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากลังกา ชวา และก็เขมร ให้มีความเหมาะสมกลมกลืนกันคล้ายกับพระบรมธาตุไชยา สะพานข้ามแม่น้ำตาปี สร้างข้ามแม่น้ำตาปีจากฝั่งตัวเมืองไปยังฝั่งในบางหรือชุมชนคลองร้อยสาย เพื่อใช้เมื่อป.ศ. 2536 ปัจจุบันนี้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้ออกแบบระบบไฟบนราวสะพานให้สวยงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวสุราษฎร์ธานีได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามยามค่ำคืน
สำหรับวันที่2เราเดินทางไปยังเขื่อนเชี่ยวหลาน ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการเดินทางด้วยรถตุ๊กตุ๊กใช้เวลาในการเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่ง
อุทยานแห่งชาติเขาสก ดินแดนศูนย์กลางของขุนเขาแห่งป่าฝน เป็นผืนป่าดิบชื้นผืนใหญ่ที่สุดและมีความสำคัญที่สุดของภาคใต้ เขาสกคือป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ เป็นอุทยานแห่งชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งความเขียวสดชื่น และเย็นฉ่ำของสายน้ำอย่างเขื่อนรัชประภา อัตราค่าเข้าบริการอุทยานแห่งชาติสำหรับชาวไทยผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท และสำหรับชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 300 บาท เด็ก 150 บาท เขาแฝดคนละฝาหรือที่เรียกกันว่าเขาสามเกลอซึ่งคำว่าเกลอนั้นมาจากภาษาใต้ที่แปลว่าเพื่อน เป็นแก้งเขาหินปูนสามหน่อที่แช่น้ำใสสีฟ้าสวย รอให้ผู้คนไปเยี่ยมชม ถ่ายรูปถ่ายภาพ จะตั้งอยู่กลางเขื่อนรัชประภา เขาสามเกลอแห่งนี้เป็นภูเขาหินปูนที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา เป็นเอกลักษณ์ของเขื่อนเชี่ยวหลาน เป็นสถานที่ที่ผู้คนต้องแวะเข้ามาชม และเก็บภาพเป็นที่ระลึก เพื่อบันทึกว่าครั้งหนึ่งได้มาเยือนดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่ากุ้ยลินเมืองไทย
เขื่อนรัชประภา เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของภาคใต้ อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สร้างปิดกั้นลำน้ำคลองแสงที่บ้านเชี่ยวหลาน ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว สูง 94 เมตร ความยาวสันเขื่อน 761 เมตร
ต่อไปเป็นไหนดีคะ
ต่อไปนะคะ เราไปกันที่ อะไรนะที่เขาเรียก
สะพานแขวนรูปหัวใจ
สะพานแขวนรูปหัวใจ
สะพานแขวนบ้านเขาเทพิทักษ์หรือสะพานแขวนเขาพัง ตั้งอยู่หลังวัดเขาพัง ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสะพานแขวนสลิงขนาดไม่ใหญ่มาก พาดผ่านแม่น้ำสายเล็กๆ ที่สำคัญสามารถมองเห็นภูเขารูปหัวใจได้จากบนสะพาน ถ้าข้ามสะพานไปอีกฝั่งจะพบกับตลาดคลองแสง ที่นี่จะเป็นตลาดกลางป่า มีของกินของใช้มากมายจากชาวบ้านในท้องถิ่น เป็นตลาดเล็กๆขนาดไม่ใหญ่แต่กลับมีความน่ารักแฝงอยู่มากมาย ใครที่มาเที่ยวสะพานแขวนก็ต้องห้ามพลาดที่จะมาชอบมาชิมของพื้นบ้านกัน
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความน่าสนใจสำหรับเป็นตัวเลือกในการท่องเที่ยวที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่ทุกที่ล้วนมีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเอง หนุ่ยอยากเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์กันค่ะ